สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับพ่อจอยอีสานออนทัวร์อีกแล้วครับพี่น้อง บ่มีหยังมื้อนี้พาเลาะเบิ่งถนนหนทางกับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าอีกคือเก่าครับพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันนะครับอัปเดตถนนหนทางให้พี่น้องเบิ่งช่วงโควิดครับ โควิดเป็นเหตุสังเกตเบิ่งพี่น้องเอ้ย รถกะโล่ง ถนนหนทางกะโล่ง หาเงินหาทองกะยากลำบากโอ้ยพี่น้องเอ้ย ยามใดสิพ้นวิกฤตโควิดรอบนี้เนาะ เบิ่งครับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับสายสีชมพู มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับแต่ละสถานีนี่ใหญ่โตครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ กับความใหญ่โต ของแนวก่อสร้าง รถไฟฟ้าโมโนเรล สายสีชมพูเส้นนี้ครับพี่น้องทุกเส้นทุกสายกะ พ่อจอย กะสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ เส้นนี้ก็ วางคาน ถึงคานกลาง คานคูกะ เต็มแล้วนะครับพี่น้อง รอแต่มือเปิดใส่นะครับถนนหนทางกับรถกะติดกะหลายครับหน้าห้างกับรถจอดหลาย ไปครับพี่น้องพาไปนำไปเบิ่ง กับแนวก่อสร้าง รถไฟฟ้า โมโนเรลสายสีชมพูนะครับ อัปเดตความคืบหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ก็มีเป็นบางจุดบางช่วงนะครับ ก็ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จ ยังบ่สมบูรณ์ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ มีความคืบหน้าหม่องใดจุดใดเดี๋ยวพ่อจ้อยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เห็นนำกันครับ กับ แนวก่อสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับแต่ละจุดแต่ละสถานีมีแต่หม่องใหญ่ๆครับ นี่ก็แนวคานนะครับ กับท้องถนนที่เงียบเหงาครับ โล่งๆครับพี่น้องออกมายามใดก็โล่งจัก เป็นจังไดเนาะ บ่มี โอ้มีคนบ่มีรถมีลาเงียบหลายครับ พี่น้องเอ้ย รอบนี้หนักหนาสากันอีหลีครับหาเงินยากลำบาก ผู้ใดอยู่ทางบ้านก็ก็สิไคแน่เนาะครับบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อครับสำหรับคนที่มาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพอยู่กทมก็ ลำบากนิดนึงนะครับ หลายๆคน หลายๆอาชีพนะครับตกงานกันเป็นแถบๆครับหาเงินหาทองบ่ได้ช่วงโควิดพี่น้อง พอจ้อยช่วงนี้ก็ โอ้หายากครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับกับการก่อสร้างสถานีนี่ครับเป็นสถานีโมโนเรลสายสีชมพูนะครับพี่น้องกับท้องถนนหนทางช่วงวิกฤตโควิดให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นไปพร้อมๆกันครับพ่อจ้อยครับ จุดใดมองใดก็ คืบหน้า จักเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพ่อจ้อยมาอัปโหลดให้เบิ่งนะครับนี่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ถือว่าถนนหนทาง ของผู้สัญจรทางรถยนต์สะดวกสบายครับพี่น้องเอ้ย โล่งๆ บ่มี รถลาติดครับไปใส่มาใส่ก็สะดวกสบายครับช่วงนี้ครับช่วงวิกฤต โควิดรอบนี้ ถือว่าหนักอยู่ครับรอบเมื่อกี้กำลังว่าสิขี้คายก็กำลังสิ หาเงินหาทองคล่องนะครับมาเจออีกรอบนี้โอ้ย เอาครับอัปเดตถนนให้เบิ้งอัปเดตแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลให้พี่น้องได้เบิ้ง กับช่วงโควิดนะครับพ่อจ้อยก็บ่รู้ สิไปอัปเดตทางใด ไปหาเงินทางใดแลนไปทางใดก็บ่มีคนครับพี่น้องเอ้ยลำบากช่วงนี้ครับ เบิ่งเนี่ยครับพี่น้องโล่งๆครับถนนหนทาง แล่นไปกับเบิดน้ำมูกน้ำมันไปครับพี่น้องได้เงิน มากับบ่พอค่าสิเติมก๊าซบ่พอสิค่ากินครับ วิกฤตรอบนี้หนักหนาสากันครับพี่น้องครับ โควิดครับ จ้อยกะสิได้อัปเดต แนวก่อสร้างรถไฟฟ้าให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ฝากฟัง สายสีเหลืองเส้นสีเหลืองพอจ้อยกับท่านได้ข้ามไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับกับความคืบหน้ามีหลายๆเส้นในหลายสายครับสายสีส้ม สายสีเขียวก็เปิดให้บริการ ทุกสถานีแล้วนะครับหมอชิตคูคตนะครับ ก็เหลือแต่โมโนเรลนี่ครับ โมโนเรลแล้วก็สายสีส้มครับ มินบุรีศูนย์วัฒนธรรมครับ ช่วงนั้นมีสองตอน ช่วง ลดระดับลงอุโมงค์กับ ช่วง ไต่ระดับ เป็น รถไฟฟ้าครับพี่น้องสายสีส้มนะครับ เดี๋ยวพ่อจ้อยผ่านไปทั้งผลเดี๋ยวพ่อจ้อยไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับ ตอนนี้ แต่ละจุดแต่ละหม่องใหญ่โตครับพี่น้อง ของรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูนี่ครับ กว้างขวางใหญ่โตครับ ไปครับไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่พ่อจ้อยแลนมาเนี่ยยังบ่ทันได้มีคนโบกเลยนะครับพี่น้องนี่มีคน เรียกใช้บริการ รถพ่อจ้อยเลยเงียบหลายถนนหนทางเงียบคักอีหลีพี่น้อง ออกเช้าก็แล้วออกค่ำก็แล้วออกโอ้ย มีแต่รถ แท็กซี่แล่นนำก้นกันเป็นแถวเป็นแนวอยู่ โอ้ย สู้เด้อพี่น้องสู้ๆพ่อจ้อยก็สู้กันน่ะได้คนหนึ่งก็เติมก๊าซ ไปเบิดละค่าน้ำมูกน้ำมันก็ได้ ค่าสึกหรอบ่คิดนะครับ รอบนี้ สาหัสสากรรจ์พี่น้อง กับ การก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีชมพู บางจุดบางหม่องก็ สิร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับบางจุดบางหม่องก็ยังขึ้นคานอยู่ เดี๋ยวจุดใดเรียบร้อย หรือจุดใดคืบหน้าเดี๋ยวพ่อจ้อยไปอัปเดตให้เบิ่งนะครับ กับ แนวก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเอ้ยแล่นไปบ่มีผู้โดยสารบ่มีคนโบกรถ อาชีพ บนท้องถนนคือพ่อจ้อยนี่หาเงินลำบากครับช่วงวิกฤตโควิดรอบนี้ครับพี่น้องฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นสถานีห้าแยกปากเกร็ดนะครับนี่ครับนี่ครับ ไปครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับไปเบิ่งนำกันเบิ่งมาสิได้จักคนบ่เนี่ยตั้งแต่ แล่นมานี่ยังบ่ทันเห็นคนโบกเลยครับพี่น้อง เบิ่งถนนหนทางโล่งๆกับเบิ่งแนวก่อสร้างโมโนเรลสาย สีชมพูไปนำกันครับพร้อมๆกันกับพ่อจ้อย เบิ่งคานรางวิ่งโมโนเรลครับสายสีชมพู บางจุดก็วางคานยาวแล้วครับบางจุดก็ ยังขึ้นเสาเทตมอ ยังบ่ทันได้วางคานก็มีหลายๆจุดหลายๆหม่องครับ บางจุด ก่อสร้างเร็วก็ ขึ้นคานถึงคานกลางคาน สถานีต่อกันเชื่อมกันหลายจุดหลายหม่องแล้วพี่น้อง เป็นบางจุดบางหม่องช่วงนี้ก็ยัง ขึ้นเสาอยู่นี่ครับยังบ่ทันเทคาน ช่วงนี้ช่วงเลี้ยวซ้ายไปแครายครับไปหาสนามบินน้ำนี่ครับช่วงนี้ครับ จุดนี้ครับ บางจุดก็วางคานบางจุดก็ยัง ขึ้นเสาอยู่นะครับขึ้นเสาเทตอมออยู่ครับ กับแนวก่อสร้างโมโนเรลพี่น้องเอ้ย มือใดก็แล่นเบิ่งแต่ถนนโล่งๆกับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้านี่นะครับพ่อจ้อย หาเงิน กะบ่ได้บ่หมานบ่ม่วนพี่น้องเอ้ยหาเงินยากลำบากช่วงโควิด บ่รู้ว่าสิไป เฮ็ดอาชีพใดนะครับยึดอาชีพนี้แล้ว สิไปต่อหรือบ่ต่อ รอเบิ่งอีกครับ รอเบิ่งโควิดซามันสิซาง่ายบ่นี่ครับ หลังจากที่เพิ่นปลดล็อกคลายล็อกก็คือเก่าครับ ผู้คนผู้โดยสารก็เงียบเหมือนเดิม แล่นไปทางใดก็มี แต่ถนนโล่งๆครับช่วงนี้แก้ วิกฤตรถติดได้ดีแท้ครับ กับโควิด บ่ต้องใส่สัญญาณไฟจราจรเลยครับบ่ต้อง ให้เจ้าหน้าที่มาทำงานลำบากเลยครับโบกรถโบกลาเลยครับ โล่งๆครับพี่น้องไปใส่มาใส่ก็สะดวกครับ <laughs> ช่วงโควิดเบิ่งเอาครับ โล่งๆ แล่นไปนำแนวก่อสร้างรถไฟฟ้านี่แหละครับ ถ้าบ่แม่นโควิดนี่ถนนทุกเส้นทุกสายติดแน่นหนาครับช่วงก่อสร้างรถไฟฟ้าครับ เมื่อก่อนที่พ่อจ้อยเคยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับแต่ละเส้นแต่ละสาย ติดครับนี่สถานีเบิ่งเอาโลดครับแต่ละสถานีใหญ่โตครับ ของ รถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูครับพี่น้อง โอ้ยเนาะเรียนไปทางใดก็ได้ บ่มีคนโบกบ่มีคนเอิ้นเลยพี่น้องเอ้ย โล่งๆมีทั้งรถตู้แท็กซี่แล่น นำก้นกันเปิดไฟว่างยาวครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อจ้อยฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อครับขอบคุณครับที่รับชมและติดตามพ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อจ้อยนำมาเด้อครับขอบคุณล่วงหน้าหลายๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ